สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ อันนี้หม่อมน้านะครับ
เป็นญาติจาก ท่าเรือเราตอนนี้ลงวัดทุ่ง
หม่อมน้าผมนะครับวันนี้
หม่อมนี่ก็ถนัดแดกเหมือนกัน
คา นะ วัดทุ่งคา
<laughs> หม่อมน้าก็ถนัดแดกนะครับ
<laughs> เป็นน้าหลาน
นะเป็นศิษย์เก่า
หม่อมถนัดแดก
<laughs> วันนี้
<laughs> แล้วมาร่วมกันแดกที่วัด
เรามาทอดกฐินกันที่วัดพระนอนนะครับอำเภอนครหลวงนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ก็นี่เป็นวัดที่ผมเคยบวชนะที่นี่ ก็มีความรู้สึกว่า อาหารที่วัดเนี่ยมันเหมือนตอนบวชเลย เพราะมันมีเยอะมากเลย เยอะแยะมากมาย มีเยอะกว่านี้นะครับ ก็คือชาวบ้านเขาก็จะเอามาถวายพระด้วย แล้วก็เอามาให้บริจาคทานเลี้ยงคนที่มาร่วมงานทอดกฐิน
เลี้ยงเพล
แต่ละปีเนี่ยก็ปีละครั้งนะครับ ที่วัดพระนอนเนี่ยผมต้องมาทุกปี ก็ปีนี้เนี่ยก็มี
ครับก็คงเป็น
ผัดไทย
สะพานหนึ่งที่ยังเริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ
มีผัดไทย มีก๋วยเตี๋ยวน้ำ มีทอดมันลองทอดมันก่อน
มีส้มตำ
ทอดมัน ข้างบนทอดมันอร่อยนะ
มีส้มตำ
ส้มตำด้วย
มีผลไม้ทุกอย่าง
นี่อะไร
มีน้ำตก มี
ขนมจีบ
หอยจ้อ
ขนมจีบ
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 ข้าวเหนียวส้มตำ
ข้าวเหนียวหมูทอด
ข้าวเหนียวหมูทอด
มีสองเจ้าด้วยวันนี้เหนียวหมูทอด
อร่อยมาก อร่อยมากรีบมารีบมา
ลองก่อน
รีบมารีบมา
มาไม่ทันหรอก
ทันอยู่ใกล้ๆอะทันอยู่ไกลไม่ทัน
ถ้าใครอยู่อยุธยาก็มาได้นะครับเจอ
ครับก็
มาได้เลย
ผมที่นี่
ได้นำเรียนว่าตอนนี้ชุดก็มาชุดนึง
ลองก่อน
อร่อยมาก
นะครับชุดเพิ่มเห็นหน้าจำชื่อกันได้
ของจากงานบุญนะครับชาวบ้านเขาไม่ได้เอามาขายนะครับ
นะ
เขามาแจก
เอามาบริจาคมาแจก
ชุดของคุณกาหลงนั้นได้นำเค้กกล้วยหอมมาอีก
มาทำทานอ่ะ อร่อยนะเจ้าดังๆทั้งนั้นเลย
ใน 100 ชิ้นนะครับตอนนี้ ชุดของคุณกาหลงมาแล้วนะครับท่านพระคุณ
อร่อยไหมนะบอล
เดี๋ยวอร่อยมาก
เจ้าหลวงพ่อครับ
เดี๋ยวอร่อยอ่ะ
ชุดคุณกาหลงจากวัดทุ่งคามาแล้วนะครับ
อร่อยมากจ้ะ
อาหารเป็นเค้กกล้วยหอมด้านนี้เลยฮะด้านนี้เลย ทางพี่เล็กถ่ายภาพไว้ก็ได้ กาหลงจากวัดทุ่งคามาแล้วครับท่านครับ
โจ๊กอร่อยไหม
ลูกชิ้นอร่อย
เชิญครับจะถ่ายภาพ
คือผมเติบโตมาจากวัดนี้นะครับบวชที่นี่แล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่วัดนี้
แล้วก็มากินที่วัดนี้
พี่น้องครับไปนะครับทานอาหารก่อน
มาหาแดกอยู่วัดนี้อร่อย
ได้ เรื่อยได้
แล้วคุณพ่อผมคุณพ่อมาด้วยคุณพ่อไปกดไหลย้อน
คุณพ่อคุณแม่ด้วยคุณแม่ด้วย
คุณแม่อยู่นี่
เอาคุณแม่หันหลังหน้ามาหน่อย
คุณแม่
เขากำลังปูไปแล้ว
ญาติเยอะญาติเยอะ
มา
อร่อยไหมแม่วันนี้อร่อยไหม
อร่อยมาก
แล้วแม่ถนัดแดกด้วยป่ะ
แม่ถนัดแดกแม่หม่อมถนัดแดก ชิม
ชิมแม่ก็ชอบชิมนะส่วนพ่อเนี่ยเขาไม่ กินของรสจัด พ่อเป็นกรดไหลย้อนนะครับก็
ครับ วันนี้
กดติดตามด้วยครับอย่าลืมไปทำบุญนะครับทอดกฐินปีนี้
พี่นะจากกาหลงมาเองเลยนะเจ้าของ
ปีละครั้งเองก็ทำกันทุกวัดก็ได้
นะ ผักปลอดสารพิษ
นะใครว่างก็ไปนะครับสวัสดีครับ
ที่มหาวิทยาลัย